สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้หมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะ โดยที่ไม่ต้องง้อใบตองค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ ไม่มีใบตองเราก็สามารถทำทานทั้งครอบครัวได้ค่ะ ก่อนอื่นไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเอาหม้อมาค้างไว้แบบนี้ แล้วก็เอาหน่อไม้ที่เราเคี่ยนแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ และก็น้ำยานางของเราค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลค่ะ ตามด้วยนะคะ เอาสมุนไพรที่เราโขลกละเอียดแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นะคะ ตามด้วยข้าวเบือนะคะ เราจะโขลกรวมกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ น้ำล้างครกค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงค่ะ รสชาติจะได้กลมกล่อมค่ะ และตามขาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป 2 ช้อนค่ะ วันนี้เราใช้น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปตามด้วยหมูนะคะ ที่เราเอาไปผัดให้สุกนะคะ หรือว่ารวนให้สุกหอมๆ แบบนี้เลยค่ะ เอามาใส่หมกหน่อไม้จะอร่อยมากๆ มากๆ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราใส่ลงไปแล้วเราก็โคเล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 ค่ะ โคเลโคเลนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ กลัวข้าวเบือติดหม้อค่ะ แล้วก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ สัก 10 นาทีค่ะ พอครบ 10 นาทีเปิดขึ้นมาหอมมากๆ ค่ะ หอมสมุนไพรหมูนะคะ แล้วก็น้ำยานางที่เราใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็โคเลโคเลนะคะ หรือว่าคนบ่อยๆ ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดหม้อค่ะ เพราะว่าข้าวเบือที่เราใส่ลงไปนะคะ มันจะเป็นข้าวเหนียวค่ะ ถ้าเราไม่คนบ่อยๆ นะคะ ก็จะติดหม้อ ทำให้ก้นหม้อของเราไหม้ได้ค่ะ เราต้องคนบ่อยๆ ค่ะ เราก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ ให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ เราก็ชิมดูค่ะ ชิมดูรสชาติก็กลมกล่อมอร่อยนะคะ เราก็โคเลโคเลโคเลนะคะ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งค่ะ เราจะหมกจนกว่านะคะ น้ำยานางของเราจะข้นค่ะ พอข้นได้ที่สุกเป็นที่เรียบร้อยก็เอานะคะ ใบแมงลัก ต้นหอม ใบมะกรูดของเราใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลนะคะ คนๆ ให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ หอมมากๆ ค่ะ แล้วก็อร่อยสุดๆ เลยค่ะ อร่อยมากๆ ค่ะ หมกหน่อไม้ง่ายๆ ค่ะ ไม่ต้องใส่ใบตองก็อร่อยได้ค่ะ และกลมกล่อมอร่อยสุดๆ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หมกหน่อไม้ใส่ใบตองค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆ ค่ะ มือใหม่ก็ทำทานได้ค่ะ แค่นี้ก็เตรียมปิดไฟเลยจ้า ปิดไฟเตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูอร่อยอร่อยมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ทำให้แอดมินมีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมู อร่อยอร่อยค่ะ